สวัสดีค่ะ หนูอายุ ยี่สิบแปด ปี หนูแอบชอบพี่คนหนึ่ง เขาชื่อพี่เคน เขาเป็นคนทำงานก่อสร้างเหมือนกับหนูนี่แหละค่ะ เราทำงานที่เดียวกัน พี่เคนเขาเป็นหัวหน้างาน และเป็นคนหน้าตาดีที่สุดในไซต์งานเลยค่ะ มันเป็นสิ่งที่หนูไม่คาดคิด แล้วก็ไม่คาดฝันมาก่อน ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวหนู ความรู้สึกนี้เป็นเรื่องที่จัดการได้ไม่ยาก มีคนในออฟฟิศมาจีบหนูมากมายหลายคน แต่หนูกลับไม่สนใจใครเลย หนูสนใจแค่หัวหน้างานของหนู ก็คือพี่เคนที่เขาคุมงานหนูนั่นเอง เพราะว่าหนูเป็นคนชอบ คนทำงาน ทนแดด ทนฝน สีผิวคล้ำๆ กล้ามเป็นมัดๆ ร่างกายกำยำ สมบูรณ์แบบตามที่หนูต้องการ และอยากได้มากที่สุด เขาคือคนที่มีทุกอย่างที่หนูต้องการเลยก็ว่าได้ มันจึงเป็นอะไรที่ถูกอกถูกใจหนูเหลือเกินจริงๆ วันนั้นก็เป็นหลายๆวัน ที่หนูทำงาน ซึ่งหนูต้องไปประชุม แต่หนูลืมดูตาราง หนูไม่ทันประชุมมาสาย เลยไม่ได้เข้าประชุมกับคนอื่นๆ พร้อมพี่เคน ครั้งนั้นทำให้หนูพลาดประชุมไป แล้วพี่เคนต้องมาคอยสอนงานหนูในเรื่องที่ประชุมมา เรานัดกันที่หลังบ้าน ริมสุด ที่กำลังสร้างเสร็จ ตอนนั้นเป็นตอนเย็น หลังจากเลิกงาน เพื่อคุยงานในที่ประชุม หนูเลยต้องรอให้พี่เคนเขามาสอนงานให้ หลังจากที่เลิกงานประมาณสี่โมงเย็น หนูได้ไปนั่งรอพี่เคนที่บ้านหลังนั้น ตามที่เราได้นัดหมายกันไว้ คนงานก็เริ่มกลับบ้านไปเรื่อยๆทีละคน ทำให้บรรยากาศวังเวง น่ากลัว ฟ้าเริ่มมืดขึ้นไปเรื่อยๆ สายลมพัดผ่านปลิวไสว ใบไม้ปลิวตกลงมา เสียงแกรบๆ ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่ หลังจากนั้นประมาณหกโมง หนูได้ยินเสียงเดินเข้ามา ใกล้ๆเรื่อยๆ เหยียบใบไม้ หนูหันไปดูเห็นพี่เคนเขากำลังถือโน้ตบุ๊ก พร้อมกับสมุดงาน เดินพุ่งตัวเข้ามาหาหนู เขาถามว่าทำไมไม่มาประชุมด้วยน้ำเสียงอย่างดุดัน หนูกลัวมากทำอะไรไม่ถูกได้แต่ขอโทษแล้วก็รับฟัง พี่เคนเขาก็สอนงานหนู หลังจากที่พูดคุยเรื่องงานกันเสร็จ ฟ้าเริ่มมืดจนเป็นดึกคืนหนึ่ง เราคุยงานกันเสร็จประมาณสองทุ่ม หนูกำลังเดินทางกลับบ้าน แต่พี่เขาอาสาไปส่งพอดี เนื่องจากพรุ่งนี้เราต้องรีบเข้ามาทำงานต่อ มันเป็นเวลาประชันชิด เขาเลยอาสาไปส่งหนูจะได้พักผ่อนไวๆ หลังจากที่เราขึ้นรถไปด้วยกัน พี่เคนเขาก็ถามสารทุกข์สุขดิบ ซึ่งหนูเป็นคนที่ชอบเขาอยู่แล้ว ทำให้หนูเขินไปด้วย คุยไปด้วย พี่เขาก็แซวๆหนูเล่นว่า นี่ขนาดทำงานนะเนี่ยยังดูดีขนาดนี้ พี่แอบมองเราบ่อยเหมือนกันนะ ถ้าติดว่าพี่ไม่มีแฟนนะ พี่จีบไปนานแล้ว ใจหนูสลายแตกออกเป็นเสี่ยงๆ หนูก็เพิ่งรู้ว่าพี่เขามีแฟนแล้ว ทำให้หนูเสียใจมากในตอนนั้น หนูนั่งเงียบๆไม่คุยอะไรกับเขาเลย แต่โอกาสหนูก็มาถึง พี่เขาคุยกับหนูว่า พี่รู้นะว่าหนูงอนพี่ที่มีแฟนแล้ว แต่ว่าเราก็แอบคุยกันได้นี่ แบบแซ่บๆ หนูตกใจมาก หนูไม่คิดว่าพี่เขาจะเป็นคนแบบนี้ แต่ในเมื่อโอกาสมาแล้ว หนูคงต้องคว้าไว้ตลอด พี่เขาขับรถไปสักพักหนึ่ง ได้เลี้ยวเข้าคอนโดของตัวเขา พี่เขามีคอนโดหรู ย่าน ฝั่งธนเลยค่ะ เขาบอกว่าวันนี้นอนนี่ก่อนนะ พรุ่งนี้เราต้องออกไปทำงานพร้อมกันแต่เช้า หลังจากที่ที่ประชุมกัน หนูตกใจมาก แต่ว่าในเมื่อมีโอกาสแล้ว หนูคิดว่าจะไม่มีโอกาสมาอีก หนูจึงต้องคว้ามันไว้ เพราะว่าหนูก็เป็นคนที่ตกหลุมรักพี่เขานานแล้ว เป็นปีกว่า หลังจากที่เราเข้าไปในห้อง พี่เขาไม่รอช้า เขานำอนาคอนดาที่เขาเลี้ยงไว้ ออกมาให้หนูดู ให้หนูเล่น ตอนนั้นหนูตกใจมากเลย แต่ว่าหนูชำนาญมากกว่า เพราะหนูเคยเล่นกับหมูอนาคอนดาแบบนี้มาก่อน หนูจึงทำการรีดพิษงูเพื่อที่ทำให้ตัวเองปลอดภัย พี่เขาบอกว่าวันนี้เรามาทำงานกันเหน็ดเหนื่อย เรามาปิดจ็อบงาน แล้วก็วันนี้ด้วยบรรยากาศดีๆ ของการทำงานร่วมกันดีกว่า หลังจากนั้นอนาคอนดาได้เข้าถ้ำนาคา อย่างที่พี่เคนที่เขาต้องการ ส่วนตัวหนูก็สมหวังตามที่หนูได้หวังไว้ วันนี้เป็นวันที่ดีวันหนึ่งเลย หนูไม่คิดว่า หนูจะได้จับงูอนาคอนดาอีกครั้ง หลังจากที่ไม่ได้จับมานานหลายปี แล้วหนูก็ได้ใกล้ชิดพี่เคนมากขึ้น คนที่หนูแอบตกหลุมรัก หนูแค่เสียใจตรงที่พี่เขามีแฟนแล้วเท่านั้น